Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเช่นเคยนะคะ แต่เป็น สายคล้องแมสแบบสร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตะขอเกี่ยวแล้วก็เส้นเอ็นที่ยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ ก็จะใช้เวลา ร้อยประมาณหนึ่งเลยนะ ประมาณหนึ่งก็คือนานมากๆแหละ เริ่มร้อยกันเลย อันนี้เอาสีอะไรดี ส้ม อันนี้แบบว่า เราก็จะ ไม่มี อันนี้ขาว แล้วก็อันนี้สีชมพูหน่อย ไม่ได้ยึดติดนะว่าจะต้องเป็น สีนู้นนี้นั้น แต่ว่าขอแค่นู้นนี้นั้นนี่คือห้ามเอาสีซ้ำกันติดกันนะคะ อันนี้ม่วงอ่อนกับม่วงอ่อนเราก็จะไม่ซ้ำนะคะ ทัก ทักมาซื้อได้นะ เราทักเราทักเราร้อยขายค่ะ เป็นทั้งตัวแทนประกันนะคะ ขายประกัน เอ เอ แล้วก็คุณแม่ก็มีเวลาส่วนหนึ่งก็จะมานั่งร้อยลูกปัดรีวิวนี่แหละ ตอนนี้เป็นเวลาที่ เด็กน้อยขึ้นนอนกันหมดแล้ว เราก็จะมีเวลาว่างนะคะ มานั่งร้อยลูกปัดให้เพื่อนๆดู เด็กๆชอบไหมอะสีอันนี้เมื่อกี้สี เขียวใส อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูขาว ชอบมากเลยอะ ชอบทำงานฝีมือแบบเนี้ย เหมือนป๊อป ป๊อปก็ชอบงานฝีมือ อันนี้สายฟ้านะ ไส้สี ไส้เขาเป็นสีฟ้า อันนี้ม่วง ขุ่นๆ เห็นไหม เราก็จะพยายามไม่ให้ สีเขาติดชิดกัน ไม่ให้สีซ้ำกันอะ เขียวยังไม่มีไหม เขียว นี่เรียนรู้สี สีไปกับแม่เลยนะ เด็กๆจ๋า ขาว อันนี้จะเป็นขาวชมพูนะคะ ไม่ใช่ขาวนี่ ขาวแบบ ขาวไว้นะ ไม่ใช่แบบนั้น อันนี้ม่วงอ่อนไปละ อันนี้ชมพูบานเย็น ใส ก็จะเป็นคนละสีกัน เขียวหน่อย ม่วง แล้วก็สีใส ทักมาซื้อได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ เมนต์ต่างๆก็ เส้นหนึ่งเราขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเก็บซ่อนเอ็นก่อน เส้นหนึ่งเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซน ได้เวลาผ่านไปสามนาทีกว่าแล้วได้แค่นี้ น้ำตาลมั่ง ชมพูอ่อนๆ ม่วงอ่อนๆ ขาว แล้วก็สีอะไรสีแดงไหมคะ ชมพู ขาว เขียวหน่อย ม่วงเข้ม สีอะไรดีอะ ม่วงเข้มไปแล้วเหลือดำไหม อ่ะ สีส้มอ่อนๆก็ได้ น้ำตาล น้ำเงิน ฟ้านี่แหละค่ะ น้ำตาล เขียว ดำ มันจะเป็นลูกปัดใสๆแบบนี้ ชอบมากเลย คือชอบทุกอันแหละ <laughs> คือเราว่าลูกปัดมันน่ารักดีเนาะ คือมา มา มาร้อยเป็นสายคล้องแมสอะ แล้วเขาจะเป็นลูกปัดที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะ ไม่แบบว่าไม่เบาหวิวนะ ร้อยออกมาแล้วก็คือมีน้ำหนักทิ้งตัวประมาณหนึ่งเลยอะ ชอบ อืม จะจับสีดำ แน่ จะหยิบสีดำ อ่า แล้วก็น้ำตาล เขียวอยู่ไหนเขียว เขียวอ่อน สีส้ม สีใส เขียวอีกทีนึงก็ได้อะ ชมพูบานเย็น สีอะไรดี บางทีก็หารูยากเหมือนกันนะลูกปัด ม่วง ขาว แดงเขียว มันจะเป็นแดงเลือดหมูเลยค่ะ ใส ดูพอหยิบมาได้มันก็จะซ้ำกันอีก ต้องหา ตัวขั้นกลางเพื่อไม่ให้สีซ้ำเพลินไหม ร้อยเองยังเพลินเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆเด็กๆหนูๆลุงป้าน้าอานะคะ เข้ามารับชม และก็กดไลค์กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะคะ Mommy Channel ค่ะ ก็จะเป็นช่องที่วาไรตี้หน่อยทำว่างทำอะไรก็ก็รีวิวก็จะเห็นคลิปอันนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กน้อยของเราใช่ไหมคะจิ๋วๆพี่ป๊อป แต่คุณแม่ก็พยายามหากิจกรรมทำนะอย่างเช่นสวนผักเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวรอผักเรา เลื้อยขึ้น ค้างก่อน ก็จะมีค้างถั่วพู อุตุ ลูกปัดใสโอเค ถั่วพูถั่วฝักยาวนะคะที่มัน work หน่อย ได้ประมาณไหนละ ก็ได้เยอะเลยนะ ผ่านไปตั้งกี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้ว อ๋อโอเค อันนั้นสีนั้นม่วงอ่อน สีอะไรคะโอเคสลับเขียวหน่อย เส้นเอ็นเขาเป็นเส้นอ่อนๆนะมันตวัดยาก บางทีจับลูกปัดไม่โดนเหลี่ยมรูเขาด้วยนะคะเนี่ย ขาว ขาวเยอะๆเอาใหม่สีเขียว เอาบานเย็นก่อน เขียวเข้ม ม่วง อุโตะ สีพีชนะคะ ม่วงอ่ะ เน้นพีช สีส้มอ่อนๆ ขั้นอยู่
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a
แค่
there, here a there a
มันมันมันไม่แข็งเหมือนเข็มอะเวลามันจิ้มลูกปัดมันค่อนข้างจะจิ้มโอ้โตะ ค่อนข้างจะจิ้มลำบากเหมือนกัน ทำไมเราขายตั้งแพงอะร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมกว่าเราจะได้แต่ละเส้น
On his farm he had a dog,
แล้วก็เราไม่ได้ใช้ลูกปัดแบบ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนๆจะรู้ว่าลูกปัดของเรามันน่ารักมาก
Had a farm, E I E I O.
เมื่อกี้สีอะไร สีขาว อันนี้ชมพูบานเย็น
MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks,
ขาว
E I O. With a here and a there,
ม่วง
there,
ม่วงอ่อน ก็ม่วงก็มีม่วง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  เห็นไหม มันจิ้มยาก มันไม่ตรงรูมันเลย เขียว
His farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a
ขาว กลายเป็นว่าลูกปัดดำนะหายากจัง ไม่ได้ซื้อมาเยอะแล้วเนี่ย
E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his
ถ้ามันเป็นเอ็นแข็งๆ เหมือน เหมือนเข็มอย่างเงี้ย มันจะจิ้มง่าย
and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E
ใช่ไหมคะ คิดว่าใช่นะ อยากจิ้มทีหนึ่งให้ได้หลายๆลูกอะ
farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
เขียว อ่อน นานๆทีจะเจอเขียวนี้
Farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a
อันนี้คนละสีนะคะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a
ติดเพลงกับจิวไปแล้ว
E I O. And on his farm he had some ducks,
มัฟฟินแมนนะคะ
E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
อืม เส้น เส้นเอ็นนี่คือแบบว่าไม่เป็นใจให้เราเลย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E
ติดกันไปอย่างเงี้ย
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
อุตุกุ อุตุ อืม
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I
ดำมั่ง
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a
อ่ะ ร้อยต่อเลยนะคะ ต้องขออภัยนิดหนึ่งเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้อง
Old MacDonald had
ก็เลย นั่งร้อยไป แล้วก็รอ ทุกอย่าง
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
อ่ะ
And on his farm he
ดำ ชมพู บานเย็น เขียวอ่อน สีใส
here and a there, here a there a
น้ำตาล ดำหายากละ
farm, E I E I O.
เนี่ย เดี๋ยวมัน
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ซ้ำกัน
And on his farm he had some ducks, E
อืม
Here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
อันนี้มันคนละสีนะ มันมีสายชมพู สายเหลือง สายฟ้า สายบานเย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O.
เส้นเอ็นมันอ่อนมากเลย
There, here a there a
จิ้มยาก เขียว
MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm,
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถาดเขียว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถาดม่วงชมพู มันก็เลยต้องหยิบสวนกันไปสวนกันมา
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
พอดำมันมองไม่เห็นรูเลยอะ
Old
โอเค เขียว
farm, E I E I O.
อ้าว ใกล้แล้วนะคะเนี่ย เหลือง
Had some ducks,
อ้าว เมื่อกี้นึกว่าหยิบเหลืองมา อ่ะ เหลือง
With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ม่วง
And on his farm
แดง เอ้ย ชมพู ใส
With a here and a
ขาว
here a there a everywhere.
เขียว
Had a farm, E I E I O.
อัน นี่สีสีอันนี้ละมุนมากเลยชมพูแบบพาสเทล ปวดหลังแล้วนั่งนาน เซตหนึ่งใช้เวลานานมาก เสร็จแล้ว ต้องเสร็จเพราะว่าเดี๋ยวมันล็อกไม่ได้ โอเค อันนี้สีเขียวใช่ไหมคะ ตะขอเขียว มีอีกไหม โอเค ล็อกเลย เฮ้ย มันเหลือเยอะเกินไปเอาใหม่ ขออีก โอ้ตุบุ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E
เขียว
And on his farm
ม่วงอ่อนอ่อนสีใส
With a here and a there,
พีช
there, a everywhere.
ม่วง
Farm, E I E I O.
อ๋อสีเขียวมั่ง
Old MacDonald had a farm, E I E
แน่ แล้วก็
And on his farm he had some ducks,
มี เคพอเนาะ
With a here and a there, here a there a
Finally นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห กินเวลาไปนานมากนะคะ เส้นหนึ่งกว่าจะเสร็จเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ นั่งปวดหลังเลยอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel แล้วก็อย่าลืมทักมาซื้อเราเยอะๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย เพราะว่ามันนานมาก เมื่อยมากนะคะ แต่เราก็ชอบมาก เสร็จแล้ว